เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอจะคู่เร็วจะพักครับ อีกสองวัน เออ เออ ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเอาพร้อมกันบ่พ่อ
เออเท่าพร้อมกันเลยเท่าพร้อมกันเลย เออทับ เออเท่าพร้อมกัน
มันได้จักพัน
รอครับ รอรอ
โอ้ ฮะ กูไปกดได้ดิมันมาใหม่
ครับครับครับ
มันมาพอใหม่
อืมแบตมันบ่เข้าเด้นี่เห็นบ่มันชาร์จหลายอันโพด
เดี๋ยวครับครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอรับหน่อยครับ เข้าอีกสายแล้ว
รถไปด้วยด้วยเด้
ครับครับครับ
เอารถมึงบักตัง
นี่คือพ่อถนอมรับสาย เอฟ ซี เด้อค่ะ
รถผู้ใหญ่ด้วย
อืม
หลังจากที่อ่า
ไปก็ยายแตงไปก็ใครไหล
หวยออกแปดเก้าเก้าแปดค่ะ
พ่อปลดออกมาจากบาท
โอ้แบตผมเนาะ
ปลดออกมาเบิดอันดังพออยู่หั่น
มันบ่เข้าข้อยถอดออกถอดเข้ามันก็บ่เข้า
ไปเฮ็ดรถ
เอา
ฮัลโหลครับ
มีแบตจักอัน
เอามาพ่อแสง
ไปห้อยเสียบ
น้ำมีอันมันเข้าแล้วเมื่อกี้
บ่เสียบใหม่มัน
ครับครับ
เสียบของข่อยนี่
มันมันดับคันเสียบหลายอันแต่
โทร
อืม
มันเป็นหยัง
โทรมาจากไหนครับ
บ่มีแบตจัก
ใช่
เราก็ไล่มาแต่พู้นนะมันก็เบิดเนาะ
เอ่อ
มันเข้าบ่
บางหั้นก็เบิด
เข้าบ่ เออเข้า
เขาอยู่เขาอยู่
ยังยังไม่ปล่อยเลยครับ
ห้อยไว้
ยังไม่ปล่อยรอปล่อยพร้อมกันเลย
อันนี้คันเราเฮ็ดแรงแล้วมันอยากเสีย
รอปล่อยพร้อมกันเลยครับ
เราปล่อยพร้อมกัน
ครับ เออ งวดนี้ถ้าปล่อยก็ไปเลยซื้อเลย ครับ จังว่าอีกจัก
อื้อหือ
หืออิหยังพ่อ
อีกจักสองวันได้ไหม
ปล่อยกับเขาวันนี้เขานัดวันนี้พ่อปล่อยวันนี้
เอาอ๋อปล่อยพ่อพ่อพ่อจะปล่อยวันนี้ละ
ปล่อยวันนี้เลย เพราะว่าเรานัดเอฟ
เออพ่อจะปล่อยวันนี้เลย
ซีแล้ว ปล่อยไปโลดพ่อ
เพราะว่า เอฟ ซี รอคอยปล่อยให้ เอฟ ซี เด้อพ่อเด้อ
วันเขาเจ้ารอคอย
ปล่อยไปเลย
เพราะว่าก็ตามสัญญาสัจจะ
กัน
ครับ
เด้อพ่อเด้อ
เอาเหมือนเดิมที่พ่อปล่อยปล่อยวันนี้เหมือนเดิมทุกอย่างนั่นแหละ
เออเออเหมือนเดิมเหมือนเดิมพ่อพ่อพ่อจะปล่อยวันนี้เลย
อ่า
ครับผม
อ่าฝากเบิ่งในไลฟ์สดเนี่ยนี่เพิ่นกำลังไลฟ์สด
เออนี่นี่เพิ่นกำลังทายอยู่เดียวนี่
ไลฟ์สด
จ้า
เออกำลังไลฟ์สดอยู่
เจตังค่ะ ค่ะ
เออ ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอเคพ่อปล่อยให้เพิ่นโลดจ้า
เที่ยสีท้ายแล้วนี่ก็เข้าหลายสายนี่
เขาก็เลยมา
อืม
อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์
อืม เขาก็ทาแต่เก้ตังเนาะโ
อ่ะ พูด จ้า
แม่น
ทรมาก็ทาเก้ตัง
แมน
มันก็สิเลขพ่อก็สิเข้าอีกงวดนี่เพราะว่าพ่อนัดซ้ำนัดกันไว้
ว่าจะไดก็พ่อ
เออเพราะว่าเก้ตังมาวันนี้แน่นอน ตอนเย็นเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
แมนเพราะว่าได้นัดกับพ่อไว้
อืม เออ
แล้วพ่อก็ได้นัดเอฟ
เข้า
ซี ไว้คือกัน
เออ โอ้ยบนบ่หน่อยเด้ เอฟ ซี โทรมาหาพ่อจนสิไหม้หูเนาะ
เป็นจั่งใดพ่อ
อืม
แม่นพ่อแม่น
แม่นเบิ่งโลดถามเลยทุกจังหวัดเลย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
พ่อนั่น ทั่วอาณาจักรเลยฮอดนอก
จ้ะ
จ้า
แม่นค่ะต่างประเทศก็เบิ่ง
โทรมาว่าเพราะว่าเลขพรมาเต็งหนึ่งอะนะมันเข้าเขาเจ้าก็เลยถ่าเลยว่า
อืม
ค่ะพ่อ
จริง
เลขคุณ
อืม
เออ
พ่อนี่มาเต็งหนึ่งเพราะว่าเลขไอ้สูตรของพ่อสูตรหยังก็พ่อ
เออ สูตรทั้งพ่อนี่มันสูตรพ่อฝันเอาบ่หรืออันอันนั้นบ่เลขพ่อเลขสูตร
ค่ะ
ก็บอกเขาเจ้าไป
สูตรพังโคน
ค่ะ
อืมสูตรเดี๋ยวถ้าพ่อปล่อยมือนี่ถ้าเบิ่งอีกมืออื่นถ้า
บ่พ่อ
ค่ะ
พ่อฝันดีพ่อก็สิบอก
ค่ะ
ค่ะ
เออคืองวดบางหันพ่อก็ฝันดีพ่อก็เลยว่ากอดข้อเลยตอนแรกพ่อพ่อบ่ได้ว่ากอดข้อเด้
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้พ่อมานอนกลางคืนพ่อฝันว่าแม่ยิ่งมามักพ่อพ่อก็เลยเอาเลยกอดข้อเลย
ค่ะ
ค่ะ
ฟันธงไห้กอดข้อกันมา
แน่นอนเลย กอดข้อกันมาเลยกับเขาทั้งพอ
แปดกับเก้าเมื่อกี้ ครับ
ค่ะ
อืมงวดนี้พ่อว่าเขาทั้งพออีกเลข
อ่ะเดี๋ยวให้พอคุณพ่อถนอมเพิ่นรับสายทางเอฟ ซี ก่อนเด้อครับเด้อ
เอองวดนี้พ่อว่าเขาทั้งพออีกเลขนี่
ครับ
ค่ะ
ฮัลโหลครับพ่อถนอมครับพ่อถนอมครับ
อยู่จังหวัดใดพ่อเพิ่นถาม
กสินครับกสินสม
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์อยู่ศรีสะเกษเออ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 ถ้าเออถ้าเจ้ตังมาผมปล่อยแน่นอน
ค่ะ
เออเออ
ทีมงานเจ๊ตังไม่มาไม่ปล่อยค่ะ
ไม่ปล่อยครับ
ค่ะ
ไม่ปล่อยครับเลข
ไม่มีจ้าเลขลาวไม่มี
ไม่มี
เลขเราผมไม่ทำครับผมทำตั้งแต่เลขใหญ่เลยครับอ่าครับถ้าผมปล่อยออกไปวันนี้ไปเลยจับเลยเอาไว้นานไม่ได้ไม่ได้เขาอั้นอยู่แล้วเลขผมเพราะว่ามันดัง
ดังทั่วโลกบ่พ่อ
ดังทั่วโลกเลยเออพ่อก็ให้มาเรื่อยๆยามมันเข้ามันก็ยาวไปเลยยามเข้านี่ยาวไปเลยอ่าเออ
ทำมากี่ปีแล้วพ่อ
เออ หลายปีเหมือนกัน
ฮอดสิบปีไป
เออพอแล้วพอแล้วกลับมาภาคใหม่ก็ดังอีกอืมครับผมครับครับอาจารย์มาแล้วอาจารย์มาแล้วไปใส่ก็
ครับ
ค่ะ
โอ้ยแม่นแม่นแม่นปล่อยเลขนี่แม่นแม่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
แม่น แม่นมากบ่พ่อ
เออแม่นมาก
โอ
ถ้ายังเขาอีกงวดนี่แห้งที่ดังครับ
้ รับจนสายไหมซั่นบ่เดี๋ยวนี้
รับ ห่วย
แน่นอนแท้เจ้า เอฟ ซี โทรมาอั่น
แบบซี่นี่โทรเบิดมือฮอดหกทุก
พ่อรับโทรศัพท์เพิ่นแหน่เด้อ
มือนี่ชาร์จ มือนี่ไปชาร์จโทรศัพท์สองเที่ยมือนี่
ค่ะ
จ้า
ตั้งแต่เช้ามาฮอดหามุ่งเบิดแบต
ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้พ่อต้องอยู่กับโทรศัพท์
อืม เออ
อืม
อืม ต้องรับสายเอฟ
พอไปใช้ก็ต้องรับเอาไปนำเพราะว่าโทรเขาคักเลย
ซี ค่ะแม่นค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ก็สำคัญเด้อค่ะพ่อ
กลับมาดังนะพ่อเนาะ
กลับมาดัง
ครับ
อืม
เอาหัวหมูอยู่วะคือบ่เอาเนาะ
ขอ ฮะ ไว้แน่นอนล่ะล่ะอืม
<chuckles>
พอไปนั่งอยู่ไสนี่ คนหุ่มแท้
ค่ะ
อืมบางหันก็ไปนั่งอยู่เฮียนอ้ายพุ่น
ค่ะ
ค่ะ
อืมนั่งได้เงินค่าขนมอยู่เด้ล่ะ
จ้าพ่อโอ
พระเจ้าก็ส่
อืม
้
งมาให้อยู่เด้ล่ะ
แม่นค่ะ เพิ่นก็มีน้ำใจเนาะค่ะพ่อเนาะ
เออน้ำใจน้ำใจเฮาบ่ได้ขอยากเพิ่นเอาให้เอง
ค่ะสายบุญค่ะพ่อ
ค่ะ
ค่ะ แม่น
เออ
อาใคร
แม่นค่ะ
งวดนี้มันก็มั่นใจอยู่พ่อก็มั่นใจคือกันงวดนี้
ค่ะ
ค่ะ
บ่มั่นใจซื่อๆแล้วพ่อว่ามันจนมันสิออกพุ่นล่ะเด้
ค่ะ
อ๋อ ค่ะพ่อ
พ่อมั่นใจแต่งวดนี้พ่อสิให้ร่องไว้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
งวดนี้พ่อสิให้กันไว้ตัวหนึ่งน่ะนะ
มีตัวกัน
โอ้
มันมีตัวกันงวดนี้
โอ
ค่ะ
พ้อว่ามันมีตัวกันนี่เพราะว่ามันเคยเห็นเคยอันนั้นแล้ว
จ้า
เลขตัวพ่อสิปล่อยนี่มันก็ต้องกันไว้แต่ส่วนมากมันไปออกตัวแท้ของพ่อน่ะพ่อสิกันไว้
ค่ะ
อืม
บ่หลายคู่เขาก็มักพ่ออยู่แล้วเพราะว่าพ่อปล่อยเลขบ่หลายตัว
ป้องกัน ค่ะพ่อ
ย่างไปก็สองตัว
จ้ะ
ไปกลับเท่านั้น
งวดนี้พ่อปล่อยเลขวิ่งมาแล้วตัวใดพ่อ
หกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่งค่ะ เอฟ ซี
เออ
เป็นจั่งใดพ่อ
พ่อถนอมปล่อยมาแล้ว
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
บาทนี้โตโตกันพ่อนั่นเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งค่ะ
อืมมันหกกับเก้าเนี่ยมันโตเดียวกัน
ค่ะ
บาทนี้พ่อก็เลยเอาเก้ากันไว้อืม
กันไว้เนาะค่ะ
กอดหูบ่กอดงวดนี้พ่อ
กันไว้ หากงวดนี้บ่กอด
โอ้
อืมงวดนี้บ่กอดแน่นอนแล้วว่า
บ่กอดเด้อ หืม
พ่อสิฝันมือแรงเด้อ
กะทาเบิ่งอีกเทื่อนึง
ก็ถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงถ้าพ่อนอนมือแรงถ้าฝันถ้ากอดบ่กอดพ่อสิบอกมาอีก
จ้า
ค่ะ
เออได้เน้น
มันก็บ่แน่นอนเนาะพ่อเนาะ
มันบ่แน่นอน
แสดงว่าหกกับหนึ่งงวดนี้บ่กอดกันมาแม่นบ่
เออ บ่กอดกันมา
ครับครับ
เออเลขวิ่งกันหกกับหนึ่งเลขวิ่งนั่น
ค่ะ
พ่อเอาเก้าเข้ามาตัวเดียวทอนเด้
ค่ะ
มันก็เก้าหนึ่งอยู่แล้วก็เอาเข้าแต่เก้าพอกันไว้หกกับเก้ามันหันหัวได้ง่ายๆ
ค่ะ
กันไว้แต่ให้เน้นหกหนึ่งพุ่นละทั้งเน้นนั่นตัวนี้เป็นตัวร่อง
ค่ะ ค่ะ
เก้าหนึ่งนี่เป็นตัวร่องตัวกัน
ตัวกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่ตัวเด็ดมันนี่หกหนึ่ง
หกหนึ่งบ่พ่อ
ครับ
วงกลมบ่พ่อหกหนึ่ง
อืม
ให้วงกลมตัวใดจ้า
เออ มันเลข
วงกลมตัวใดพ่อ
สองคู่จังสี่มันบ่เปลียงเงินหรอก
อืม
ค่ะ วงกลมตัวใดพ่อ
อืม หกหนึ่ง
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 วงกลมหกหนึ่งเด้อค่ะ
อืม
เอฟ ซี
ตัวแท้มันหกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ คือตัวแท้ค่ะ
อืมตัวตัวเก่งตัวมักคักๆหกหนึ่ง
ค่ะ
อืม หกหนึ่งหนึ่งหก
อ่า
ตัวกันนี่จะเป็นเก้าหนึ่งบ่
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ครับ เลขวิ่งนี่ไผวิ่งบ่มีเสียหายวิ่งหกกับหนึ่ง
เลข
วิ่งบ่มีเสีย
บ่มีเสีย
มีแต่
อืมมีแต่ได้
มีแต่ได้
มีแต่ได้กับได้บ่พ่อ
อ่า มีแต่ได้กับได้วิ่งเลยหกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่งวิ่งเลย
มีแต่
มาแน่นอน
มีแต่ได้แม่นบ่พ่อ
มีแต่ได้กับได้เลขวิ่งบ่ใครพลาด
บ่พลาดเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะ บ่ค่อยพลาดค่ะ เอฟ ซี
อืม
ระวัง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ตัวเก่งตัว
ครับ
ก็นั่นเลยล่ะ
โตกันเป็นตัวใดพ่อ
ตัวกันเป็นเก้าหนึ่ง
โตกันเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ครับ
อืมถ้าไผทุนหน่อยก็บ่ต้องกันใส่หกหนึ่งอย่างเดียวเลย
ให้ใส่ตัวใดพ่อ
หกหนึ่งอย่างเดียว
หกหนึ่งอย่างเดียว
อืมอันนี้ให้ตัวกัน
ครับ
กันไว้
อ่ะโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ้งนะครับเพราะว่าหลายๆท่านรอคอยนะครับ
อ่า นี่จังแม่นพอปล่อยแท้นี่
ของแท้ว่าพ่ออันเนี้ย
ของแท้เลยล่ะนี่
หืม
พอหนอมของแท้เลยล่ะนี่ผู้ที่ทาเบิ่งกีพอนี่เบิ่งเลยของจริงมาแล้ว
ของจริงมาแล้วบ่พ่อ
ของจริงมาแล้วนี่ล่ะของจริงแท้ไม่ได้เอาของใครมาออกแบบด้วย
นี่แหละตัวจริงเสียงจริงพ่อถนอม
เสียงจริงเลย
ครับ
เอฟ ซี ที่โทรมาก็ดู
ว่าจะได้ก็พ่ออันนี้พ่อถนอมของจริงบ่จ้า
เออ ของจริงเลยครับนี่บ่ได้เอาไผมาตั้งเลยเอาเลขพ่อต่างหากเลย
ของ ของจริงของแท้
ของจริงของแท้พอเลยล่ะนี่
ตัวใดล่ะพ่อของจริงของแท้
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
กับเก้าหนึ่งตัวกัน
ค่ะ
ถ้าวิ่งก็วิ่งหกกับหนึ่ง
ค่ะ
ไม่มีเสียไม่มีไปไหน
รับประกัน
ค่ะ
รับประกันเลย
ครับ
มาแน่นอนหกกับหนึ่งนี่มาแน่นอน
ค่ะ
จะเป็นงวดที่เท่าใดก็พ่องวด
งวดวังหันมันงวดที่สิบสอง
ครับ
เออบาทนี้งวดที่สิบสามสิบสามนี่พ่อว่าเขาอีก
ครับ
อืม
งวดนี้สิบสองหรือเปล่าพ่อ
สิบสองบางหันผ่านไปบางหันโมเมน
ครับอ่ะถือว่า
เออ
แม่นงวดที่สิบสอง
พ่อผมดอกจะเป็นงวดที่สิบสาม
เออ
งวดที่
ของคุณพ่อ
งวดสิบสามนี่
สิบสาม
เด็กวิ่งโต
งวด
เลขวิ่งยังเข่ามาเลยสิบสามงวดนี่เข่าตลอดเลย
เดียวบ่เคยพลาด ครับ
พ่อให้กันไว้ซื้อหรอกเก้านั่น
โอเคพ่อเอาลงก่อนพ่อ โอเค ขอบคุณค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ